เราจะมาทำการจ่ายเงินนะครับกยศของเราที่ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเราไม่มีข้อมูลอะไรมาเลยนะเราจะบอกแค่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับไปดูกัน จ่ายกยศได้ไหมครับ
ลูกค้ากดปุ่มสีเขียว
กดปุ่มเขียว
ลูกค้าคีย์เลขที่บัตรประชาชน
คีย์เลขบัตรประชาชน Enter
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ กดปุ่มเขียวแล้วครับ
เท่าไหร่
อ่าหนึ่งร้อยบาทครับ มียอดขึ้นให้ไหมครับที่โน่น
ไม่ค่ะยอดขึ้นศูนย์
ไม่มีใช่ไหมครับ โอเคหนึ่งร้อยบาทค่าธรรมเนียม
คุณอนุชาตินะคะ
ใช่ครับชื่อถูกต้องกยศหนึ่งร้อยบาทค่า
ค่ากยศเนาะลูกค้ากดปุ่มสีเขียวให้อีกรอบ
ค่าธรรมเนียมสิบบาทยอดรวม
ค่าบริการสิบบาท
กดปุ่มเขียว
หนึ่งร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทนะครับ ขอบคุณครับ